วันนี้เดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของรุ่น kavallo กันครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัว miniscooter กันก่อนเลยครับผม ตัวนี้นะครับตัวที่โชว์ของเราตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้หน้าจอของตัวมินินะครับ เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้พิเศษครับของ kavallo สามารถสตาร์ทได้ด้วยรีโมทด้วยครับผม แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของตัวมินินะครับ เป็นแบตเตอรี่ Lithium ไอออนครับ ความจุอยู่ที่ หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ระยะเวลาในการชาร์จของ miniscooter นะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ ส่วนตัวมอเตอร์ของมินินะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ ความเร็วสูงสุดในการขับขี่นะฮะอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ระยะทางสูงสุดในการขับขี่นะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า กิโลเมตรครับ ระบบเบรกของตัวมินินะครับ ข้างหน้าเป็นดิสนะครับ ส่วนข้างหลังเป็นแบบดรัมครับ สีของมินินะครับ มีทั้งหมด สาม สีนะครับ มีสีดำนะครับ แล้วก็สีขาวตัวที่โชว์ที่เห็นอยู่ตอนนี้เลยครับ แล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาของมินิอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ